ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่คาเฟ่คาเมลนะครับ Camel Cafe and Restaurant นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็ อยู่ที่คูซ้ายคลองสิบสองนะครับถนนคูซ้ายคลองสิบสอง สไตล์การตกแต่งที่นี่นะครับก็เป็นสไตล์อาหรับนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์พิเศษก็คือเป็นอูฐนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นโต๊ะทานอาหารซึ่ง เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่กลางน้ำนะครับแล้วก็มีซุ้มต่างๆสไตล์อาหรับนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟ นะ เนี่ยนะเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟแล้วก็ บริเวณนี้นะครับ บริเวณ อันนี้นะครับอเมริกาโน่ร้อนก็แก้วละเก้าสิบบาทนะครับที่นี่ โอเคเดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ร่มรื่นเลยนะมีน้ำตกเล็กๆนะมีห้องน้ำแต่งเป็น สไตล์อาหรับนะครับแล้วก็มีภัตตาคารอยู่ที่นู่นนะฮะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีชุดให้เช่าถ่าย นะครับ ชุดให้เช่าชุดอาหรับให้เช่านะฮะ เพื่อที่จะใส่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะเป็นจุดเนี้ยนะฮะก็คือ มี อูฐมาโชว์ สองตัวนะฮะมีอูฐโชว์อยู่ให้เห็นสองตัวนะครับซึ่งเป็นอูฐ นะดู จะพาขึ้นไปดูนะฮะอันนี้นะฮะ ก็ มีอูฐอยู่สองตัวนะฮะ นี่นะ ก็สามารถที่จะเช่าชุดถ่ายนะฮะชุดอาหรับใส่ ถ่ายได้นะฮะตรงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะ สาวสองคนนี่ก็ เช่าชุดอาหรับถ่ายรูปนะครับ สไตล์การตกแต่งร้านก็ถือว่าดีเลยนะถือว่าดูดี นะครับ ก็เดี๋ยว ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนู้นนะซุ้มร้านกาแฟนะฮะทำสวย นะฮะเป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่วแล้วก็มีพื้นที่ นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เป็นกระโจมนะฮะกระโจม ซึ่งสามารถที่กระโจม มีพัดลมนะพัดลมไอน้ำหรือแอร์ก็ไม่แน่ใจนะ ข้างในมองไกลๆน่าจะเป็นพัดลมไอน้ำเพราะว่า ไม่เห็นคอนเดนเซอร์ ของแอร์นะครับไม่เห็นคอยล์ร้อน นะครับ โอเคครับภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะดูดีนะครับดูดี ทำดีทำดูดีนะครับทำสวยงามนะครับ